เอาละยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่การวอลแคลน
ไม่เดือดร้อน
ไม่ เดือดร้อนนะครับ
ไม่ต้องอินดูแล้วอินแล้วจะเดือดร้อนนะ
มาละ
ไม่ต้องร้องไห้เหมือนหนังเกาหลี
แป๊บแป๊บแป๊บอ๋อโอเคมา
ไม่ต้องเสียใจแทนคนโดนด่า
ท่านเตอร์มา
ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวแม่งก็ทักไลน์กูมาเองก็เที่ยงเที่ยงทักก่อนเที่ยงละมั้ง
เอ้ยพี่ไบร์ท
ว่าไง
ปีสองผมยืมเลน วายไปถ่ายโปรเจกต์งานหน่อยดิ
มันเป็น fish eye เลยนะ
เออ เหี้ยเสียงนี้วายสัส
จะเอาของดีไปใช้เลยเหรอ
ไอ้ผมไอ้นี่ ผมไอ้นี่แล้ว
เฮ้ยมี
วางโปรเจกต์มาแล้ว
ไม่มีเหรอไม่เห็น
มีตัวเจ็บตัวนึงอะที่มันวิ่งเข้ามาวิ่งกลับมาแล้ว
กลางวิ่งไป
เฮ้ยอยู่ข้างประตูข้างประตู
กลางวิ่งไปบีเยอะนะเพื่อนระวัง
โอเคพี่นั่งตรงนี้แหละ
นั่นไงเหี้ยตายห่าเลยสัส
ให้หลบอยู่ข้างประตู
โอ้น่าเกลียดอีโด
ฐานเพื่อนฐาน
อยู่บันได
นี่กูกินแค่น้ำเปล่าเลยเนี่ย
ฐานตาย
โอ้
จะเข้าจะเข้าจะเข้า เข้าแล้ว
เอาแล้ว
ตายแล้ว
สวยมีตัวนึงท่านมีตัวนึงเจ๊ระเบิด
มีเหรอบอม
บนบ้านตัวเฟิร์สเฟิร์สเจ็บ
ผมนึกว่าบอมอยู่
เฮ้ย
ซาชิมิ
อย่าให้ตายดิโอ้โหป๋า
สุด
ยิงก็จะยิงครบ5ตัวอยู่แล้วเฮีย
Alright, let's move out.
ใหญ่มุมไปบอม
เอา
โอ้ยน่าร่วงทุกคนเลยว่ะ
มีหน้าทางเข้าตัวไกลๆนะเข้า
ไกลตัวหนึ่ง
โอเคปาระเบิดนั่น
อยู่ตรงตู้กดน้ำวิ่งกันลง
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ปลารถถังให้แล้วลูกที่หนึ่ง
มันน่าจะไม่รอด
น่าจะ
ตาย
ตาย
ว่าอะไร
กูไปช่วยเอแล้วนะ
น้ำตัวสุดท้าย
หายหมดแล้ว
เอ้ยมันเหลือ3ตัวเลย
แม่งเลยเออกูตาย
โอ้ยไม่โดนเนี่ยขวาเฟิร์สขวาตัวไหน
บนตัวเฮ้ยฟิงมึงเดินผ่านมาบนโอ้โห
ของกู
โอ้
ฟิงมึงเดินผ่านมา
ไม่มันยังไม่กระโดดขึ้นมา
โอ้
ผมไม่กล้าไอ้เหี้ย
DPI กูเปลี่ยนสี
ดีไปเปลี่ยนตำแหน่งกูดิกูเบื่อแล้วไม่ได้ดิเดี๋ยวกูเปลี่ยนตำแหน่งกันดีไม่ได้นี่หว่านึงมึงมาที่เดิม
กลางตาย
เปลี่ยนดีวะฟิงไปฟิง ไปบี
เฟิร์สมันก็เปิดได้ทุกรอบเลย
ลงไปต้น
ลงไปกลายตัวเพื่อน
เอไกล
ไอ้ตัวมัน
เอจะวิ่งเอจะวิ่ง
โอ้ยเหลือ19
ว่าไงช่วย
กลางเจ็บตัวพี่เก่งพี่เก่งกลางปากตาย
ตู้กดน้ำไป
เอาไปเล่นคนเดียวเลย
บนบ้าน
ได้บอตู้กดน้ำ
กลางตาย
กูปาบ่ได้ดูตำแหน่งกูสินี่เห็นบ่
พี่ข้าวเหรอ
เห็นตำแหน่งกูบ่ เห็นบ่
ไม่ยิง
ไอ้เหี้ย
ปาไปข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วไอ้ควาย
เอพอยเอ
ตายตายตาย
เมฆ
ลองตัว
ตาชิง
ตายแล้วแหละ เห็นบ่อดีมเห็นบ่
ไม่มึงแหละบังกูเลยไม่เห็นเลย
จะดันกระแทกแล้วเนี่ย
เออมันไม่หนุกเลยอ่ะ
ห้องกระแทก
กลางเจ็บ
ผมไม่ทำไมหรอกมัน
ตัดระเบิดตัดไปแล้ว
กลางตาย
ดีมึงคิดอกุศลใช่ไหม
ไม่เก่ง
ไอสัตว์มึงคิดอกุศลใช่ไหม
โอ้ยท่าน
ไม่
อุ้ยเฮียคนเต็มเลย
กูไม่เชื่ออีดอก
หน้าเหมือนลิงเลย
หน้าหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ย30วิไอ้สัตว์
ตายแต่
ไม่ถึง
หนังตะลิง มันเป็นหน้ากากหนังตะลิงวะดิม
ทำไมมันถึงมาไฟกับเราอะอยากลองอะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮีย
แต่สายคู่
โคตรไก่
เนี่ยพอนิ่มก็พูดอย่างเงี้ยพอแข็งก็สู้ไม่ได้
ทำไมพวกคุณปากดีจังมึงจิตอกุศลไอ้สัตว์
ผมชื่อไททันครับชื่อสปริง
กลางตาย
เฮ้ยเฟิร์ส
มีตัวพี่เก่งพี่เก่งทำอะไร
วิ่งสวนพอดี
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยกลางสองกลางสามดิม
สอง
โอ้ยเฮีย
โอ้ยดี
ไปบ้านตัว ไปชิดตัว
เอมาแล้วมันรถถังตาย
เฮ้ย
พี่เก่งผมจะยิงเข้าแล้วพี่
ไปหน้าเอดิมไปหน้าเอไปหน้าเอระวังทางบ้าน
มันมีดมีดมีดบัดมีดบัด
เฮ้ยมีดได้ปะมีดนะ
เอาดิเอาดิดีมาดิเออ
โอ้ดีใจมากเลยดิเฮีย
เจ้าฮ่าฮ่า
ไว้ใจอุ๋ง
เรื่องมีดไว้ใจหมู
เอาอยู่
อร่อย
อร่อยอร่อย
โอ้เต็มปาก
เฮ้ยปืนกู
เรื่องมีดอุ๋งเอาอยู่
ถุงเอาอยู่
อ่ะต้องเปลี่ยนมีดว่ะ
กูอุ๋งหัวแคน
อุ๋ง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 
อยากเล่นสไนอ่ะพี่ไบร์ท
ต้มเนื้อ
มีสไนให้ผมปะ
มีบาเลต
เฮ้ยไม่เอาดิเพื่อนพี่เล่นคิดใช่ไหม
เอาอัพมาก็ได้
กดแข็งไม่ได้ห้ามใช้เขียว
เอา OA ไป
เอามาเถอะเอาเฮียก็
เฮ้ยเอาไอ้นี่มาเอา SC ไปปืนโปรดผมดีมเปลี่ยนชื่อดิอุ๋งอีอุ๋งเรื่องมีดไว้ใจอุ๋ง
ไม่ได้
เออเรื่องมีดไว้ใจ
ต้องสุภาพ
เรื่องมีดไว้ใจอุ๋งไง
เออ
ไม่เอาอ่ะไม่เฟี้ยวเลยเหมือนไก่อ่ะ
ไม่งั้นก็เขียนเรื่องตายไว้ใจอุ๋งอุ๋ง
ชื่อเหมือนไก่ตั้งอ่ะ
ต้องพูดว่าเรื่องกินไว้ใจอุ๋งไอ้เนี่ย
อุ๋งแดกได้หมดเลย
เนี่ยไม่จริง
ว่าจะ
ผักก็ไม่แดก
พ่อแม่รถถังเครื่องบินนี่อุ๋งแดกมาหมดแล้ว
ยังพ่อแม่กูยังอยู่นะ
ไม่ไงมึงแทะนิ้วตีนพ่อไปแล้วไม่อยากได้ข่าว
ฮะอันนี้ตีเลยวะ
ไอ้เหี้ยบอมนั่นแหละ
เพ้อเพ้อเฟิร์สมันเพ้อ
ไอ้เหี้ยบอมแม่งเผลอมึงพีกัญชามาที่หลุมไอ้สัตว์
อะไร
อ่ะ The time is full fucking
ไม่เอาไม่เอาจอไป
The time is full
ผมไม่เข้าเลยอะ
Like it ball
ได้แล้วพี่
เอาแล้วแต่มึงมึงไม่เข้ามึงก็ไม่ได้บอก
แย่จังเลยบอม
The time is full fucking ball
กูว่า
มันไม่กดวะ
กูน่าจะกินหมด
แมน
เฮ้ยใครให้มึงกินหมดมึงกินตั้ง53 กรัมเลยนะเว้ย
52
52 กรัม ไม่ได้หรอกดี
มันโกหกหลอกลวงไอ้เฮียไม่ถึงหรอก52อ่ะ
ควายถึง52นี่น้อยมากเลยนะเว้ย
น้อยมากไงไม่เป็นไรหรอก กินได้
โหอีควาย มึงควรเลิกแดกได้แล้วดีมพอกูให้แดกมึงก็แดกเยอะฟุ่มเฟือย
ก็บอยไม่เอาจะออกจากกระเป๋า
สองดอกทองมันหลับหรือเปล่าฮัลโหล
เพื่อนมึงหลับแน่ๆเลยอ่ะ
เจนเดียไม่เห็นมาคอมเมนต์เลย เดียแค่กดไลค์เอง
เจอแค่กดไลค์
อ๋อเหรอ คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย เอา ไลค์มาสนาย
พี่ไบร์ท
ครับ
พี่ไบไอ้เหี้ย
ครับ
ดีพูดใหม่ดิ
พี่ไบร์ท
ครับ
เอาแบบเมื่อกี้ดิเอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้บาย
ถ้าเอากันเองก็เหี้ยไบ
มีอะไร
ไอ้เหี้ยอย่างเดียว
ไหน
ดิลวิท หยอก
กูต้องโยนให้ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยบอมไอสัตว์หนึ่ง
ไปไปไป
เฮ้ย
แล้วกูได้ SC เนี่ยแหละ
เอามาสิควายเปีย เอาหน้าหี
จะเล่น
โอ้
วางวีวางวีดิ
ฮัลโหล
เจโดเหี้ยพวกมึงโหดอ่ะ
ตีตอมอี
เคาน์เตอร์
โตปักปิงบอมกูมาช่วยแล้ว
โอ้ยเฮียกดแมทแม็กไม่ตายว่ะพี่
อะไรนะเจน
อุ๊ยเฮีย
อุ้ย
กลางตัว โอ้ย
โอ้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 อ้าวเฮียอ๋อเลยพี่
มึงเอามาเล่นจริงเหรอเนี่ย
เออกดแข่งไม่ได้ห้าม แต่ตรงนู้นแน่เลย ตรงนู้นแน่เลย
กลางไปเลยดิเดินไปข้างหน้า
ตรงนู้นแน่เลย
พี่ว่าผมไม่เอาสไนแล้วนะพี่
เอาผมเอา
ปืนกาก
ไม่ให้ฟิงหรอกฟิงมันโง่
ไม่มาแน่เลยมันต้องกลัวแน่ๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ก็อยู่เข้ามา
ข้างบน
อยู่ในห้องไอ้
โอ้จะเจอเฮ้ย
จะไปเฮ้ย
แม่งปล่อยบีแบบโล่งมากเลยเนี่ย เอ๊
แล้วไป กระสวิงขวบ
ปืนกัน
โอ้ยเฮียระเบิดพี่ไว้ โอ้ยขวานี่โอ้ยทำตัว
ได้ ท่านแม่งบูเดี่ยว
ฉัดว่าว
ไอ้เหี้ยสไลด์2ตัวโคตรเฟี้ยว
เว้ยอ้าว
ป่าแล้วจะป่าแล้วจะป่าแล้ว
อ้าว โดนเหี้ย
กลางสองดิ
เงียนซ้ายแน่
ยิงหมดแล้ว
เอตัว
โอ้
เฮ้ยโอ้มันเนียนเคาน์เตอร์
อีอุ๋ง
วาย
เนียนเคาน์เตอร์เนียนเคาน์เตอร์เอ้า อุ้ยทศกัณฐ์
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อะไรอ่ะยิงโดนเหรอ
ไอ้สัตว์
ไหนอะ
เอลองอีอุ๋งอีทศกัณฐ์ ไอ้เหี้ย
แต่ว่ากูก็สวย
เอา
โอ้ยโอ้ยคิด
เอาตัวแตก
ไม่โดน
เอา
เอากูเฟดเอาเดี๋ยวกูว่ากูเฟดเอา
อ้าวไอ้เหี้ยหลุดเลย
เอาเดินอ้อมอีกไอ้เหี้ย
เอา เกิดอะไรขึ้นกับสมองไททันวอต
วางบีเหี้ย
ก็ให้ไงแต่มึงจะอ้อมมาทำไมอ่ะ มึงเดินลัดกลางก็ได้เมื่อกี้
ขอโทษหลุด
ไปไหนไปเถอะมึง
มันยิงโซนเอไม่ใช่เหรอ
มันเหวอคือมันเหวอแล้วมึงก็เหวอตามมันไหนเหี้ย
แต่พี่เก่งเอามาใหม่ผมไม่ได้เล่นเลย
ไม่เอามาแล้ว
แย่
ขอโทษได้ปะล่ะ
แป๊บนึงเหี้ยเมาส์หลุด
แม่อภัยเว้ย
อุ้ยเม็ดเดียวเลยว่ะ
เอาทำไมพี่เก่งเหลือแค่หัวแดงวะ
เมกตัวเมกตัว
โอ้
เมกตัว
โอ้
โอ้ย
อุ้ยเอ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยเมาส์หลุดแป๊บนึง
เอ้าคุณนึกว่าไม่มี
พี่เก่ง
สองตัวบันไดตัวหลังตัว
พี่เก่งเล่นโน้ตบุ๊กอ่ะ
อะไร
เล่นโน้ตบุ๊กอ่ะ
ไอ้เฟิร์สพร้อมปะเนี่ย
ใช่ใช่
เหียบเมาส์อยู่
น่าหีมาก
แล้วตัวผมหลุดจังวะ
ไอ้สัตว์
มีดไอพี่มีดไอพี่มีด
อ้าวใครแกล้งตาย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เอ้าใครแกล้งตายเนี่ย
ไอ้บอมมันแกล้งตาย
เออผมแกล้งตายเลย
เอ้าเหี้ยบอมหลุยแล้วว่าไม่งออกแคนเลยไป
ไอ้เหี้ยเต่าหัวคุยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างจี้อ่ะอุ้ยอุ้ยเชี่ยยิงไม่ทัน
มึงออกแคนเหมือนบอมไอ้เหี้ยเล่นรอบหลุดรอบเนี่ย
ไม่ นานสักที
อุ้ยเฮ้ยระเบิดระวังเอระวังเอดัน
โอ้ยเอา
กูตายอย่างนี้
โอ้ยเหี้ย
นั่นยังวะ
มึงออกไปแล้วบอมมึง
แม่นอ่ะท่าน
ไอ้เหี้ยมันยังพีทเฟดอยู่
ไอ้พี่ไบร์ทผมรอให้พี่ล็อกกลางเลย
เอาไอ้สัตว์
ให้เปิดตาให้ตา ไม่มีเลย เดี๋ยว
ด้วย
ดีๆไหมเนี่ย
เรื่องสาย
อยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ระเบียง
เฮ้ย
เฮ้ย
บททัน
ช้าว่ะ
ไปลองไปลอง
รอง
โอ้โดนไม่สุดท้าย
เฮียกดเข้าเกมไม่ได้ด้วย
ไอ้สัสกูไม่เล่นอะไรเหี้ยกลางตัวไม่ตายเดินต่อเลยยัดแมว
เออ
แน่แล้ว
เข้าเกมไม่ได้ว่ะ
ท่านเอาได้เอาไม่ใช่ท่านนี่หว่าลืม ดิมดิมดันมาดิ
ดันบ้านแล้ว
บนฐานบนฐานบีทางบี
แล้วดีมโอ้เย็ดแมว
มีอีกเหรอ
เจ็บแล้ว
เย็ดแมว
เจ็บจริงด้วย
ตัวเองหง
เก็บมันกูเลย
ตัวนึงหง
ทั้งหลัง
ขนาดใจอู้อึกเดียว
ดับแมวถูกแมวถูกแมวเพื่อน
แป๊บเดียวรีเครื่องก่อน
เออ
บีไว้เอาอินบีเอาอินบีเอาอินบี
โอเคพี่
เอาอินทุกรอบไปเลยให้มันจบไป
ไปเลยเดี๋ยวเล่นกลางให้
โดนระเบิดด้วย
ตุดุมตุดุมตุดุดูดูพี่เก่ง
ไปที่วางที่วางที่วาง
โอ้ย
ตลาดตัว
เฮ้ยต้นสายตัว
ตลาดตาย
ไปหลังหลังหลัง
ดี
หลังตาย
ไหนอะพี่เก่งบอกซ้าย
วางแล้ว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 
โอ้ท่านไม่งบปืน
โอ้
กลางตัว
พี่เก่งเติมกระสุนไวหมดเหรอ
อะไรนะ
เล่นที่
เติมกระสุนไวหมดเหรอ
บ้านบ้านตาย
เย็ดแมว
เฮ้ยเอ
เฮ้ยพี่เพิ่งซื้อนะ
ใช่อ่ะ
ต้องตายซะ It's time new ปุ้งอุ้ยเหี้ยอะไร It's time new ปัก
โอ้พี่อันตีพี่ว่าวหลายสองรอบแล้วเลยดูดิมถือมีดไอ้เหี้ย
It's time
เชือดเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
พี่เริ่มใช้อันติ
ตายก็ได้ตายก็ได้
ไม่ดีปืนพังไอ้สัส
ดีมช่วง
ไอ้เหี้ยงานไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลย
ทำไมไม่ปากเลยวะดิม
เออว่ะ
โอ้ยกลับ
เอไว้เอไว้เอไว้ลงมาไอ้เหี้ยระเบิดเน่า
อุ้ยกลางเต็มเลย
กลางสองตัวกลางสองตัว
ต่อไปเว้ย
ตาย
ไปไหนดีอะ
ไหนอะ
เวงเวงเวง
โอ้ยเจ็บแล้ว
เวง
เฮ้ยตอนนี้เราต้องแพ้นะเว้ยเราต้องลอยบอม
มันเจ็บแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รอมันนะ
หมดไอ้สัส
มันก็สับฝั่งแล้วไงแล้วก็ปิดคลิปแล้วเอไว้
โอเค
ต่ออินบี
อ้าว
ยืนดื้อๆอย่างเงี้ยก็แตกดีแบบ
เนอะ
ยืนรับลูกกระสุนได้ท่าน
กล้านะ20 21มันหายไป2 นาที
เฮ้ยบ้านมา ว่าอยู่
ตายตาย
เฮ้ยตัวหนึ่งสัตว์กลาง
เกิดมาตัวนึง
เก่งพี่ยิงพี่เก่งพี่ยิง
ดูด้วย
จะสะกดจิต
อุ๋งอุ๋งอยู่ที่หนึ่งนะ
บอม
คุณอุ๋งอุ๋งนะเว้ย
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ไอ้บอมยังไม่มาเลยพี่